สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ แอบมาอีกแล้วครับพี่นะครับ แอบมาแบบเหมาถุงนะครับหนึ่งถุงเลยนะครับ จัดให้แบบว่าเขาเรียกอะไรเต็มเต็มอิ่มเลยนะครับนะเหมาได้ปั๊บให้เลยนะครับลงเลยนะครับไม่มีดึงนะครับ ไม่ยืดเยื้อครับพี่นะครับ300แบบรัวๆนะครับ ชอบรายการไหนชอบองค์ไหนพี่โทรมาหาผมได้เลย นะครับพี่โทรหาผมได้เลยนะครับพ่อค้าเป็นเองครับพี่นะคุยง่ายนะครับนะสไตล์เราก็พี่ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับช่วงนี้เราไม่ยืดเยื้อนะครับ เหมาได้ให้เลยเหมาได้ให้เลยพี่นะครับช่วงนี้ในการนะชุลมุนกันหน่อยนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนับมาทั้งวันนะครับ อยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับแหมทั้งวันเลยจริงๆวันนี้นะครับมาเริ่มต้นรายการแรกนะครับสำหรับลูกค้าหรือสมาชิกประจำนะครับ ที่เข้ามารับชมนะพี่นะนะครับ ไม่ใครไวใครได้นะครับ ตามสไตล์และตามของเราเลยพี่นะช็อตเด็ดพระเครื่องนะ นี่เดี๋ยวลองดู ชุดนี้ก็สวยพี่นะครับสวยไม่แพ้กันเลยนะครับ เริ่มต้นนี่องค์นี้เลยเนี่ยปู่บุญเนี่ยดูดิ เอ้ยไม่ใช่ปู่บุญพ่อครามนะครับพ่อครามวัดพระเงิน นะครับ ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูโซนด้านในเนี่ยคมเลยพี่เขากดพิมพ์นะพี่นะพระต้องคมต้องแห้งต้องเก่านะนะครับเป็นพิมพ์สมาธิ และพิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เจอด้วยนะพี่นะพ่อครามวัดพระเงินครับพี่หลังเต่านะครับ องค์นี้ครับพี่นะครับธรรมชาติจริงๆนี่เพิ่งได้มาเนี่ยดูเนี่ยหลังเต่าแบบเขาเรียกเต่าแบบเก่าๆเลยพี่นะครับหลวงพ่อคามวัดพระเงินนะครับ จัดไปพี่300พร้อมส่งอ่ะไม่จัดได้อย่างไรแล้วนะครับ มาอีกแล้วรายการแรกนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระลีลาจัดได้ว่านะครับ ความผิวไหวนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยผมดูแล้วเอ๊ะกำครับคล้ายครับคาจะเป็นของกำแพงเพชรหรือเปล่าเนื้อโซนซุ้มกอเลยพี่ นะครับพี่เนื้อโซนซุ้มกอและอีกอย่างนึงคือเขามีลวดลายด้วยพี่นะนะครับ ดูดิลวดลายเขาเห็นไหมนะตามขอบเนี่ยนะครับธรรมชาติสุดๆนะครับแล้วไม่ค่อยได้เจอด้วยนะ นี่แหละพี่นะใจความสำคัญของเรา แล้วเป็นพระลีลาซึ่งผมดูแท้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมลงกูไม่เจอพี่นะหาที่ลงไม่ได้ นะครับ เนื้อกำแพงเพชรเลยอะโอ้โหพี่แล้วความสวยด้วยเนี่ยแร่มะขามขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่ เห็นไหมดูดิแร่มะขามเขาขึ้นมาเป็นเม็ดเลยเอาไป300นะครับ ช่วยกันหาข้อมูลแล้วกันพี่เพราะว่าพระเพิ่งได้มานะครับ เราหาข้อมูลไปพร้อมๆกันนี่อะไรเนี่ยหลุดจากกรอบเนี่ย นะอันนี้อะไรครับเนี่ยนะครับวัดบางคลานพี่นะครับ เป็นรุ่นเหมือนมีขวัญถุงแล้วเขียนคำว่าเงินเนี่ยนะครับ เป็นจอบไม่รู้ปีไหนนะนะครับเพิ่งได้มาพี่เอา300นะครับเผื่อท่านใดรู้ไงเดี๋ยวดูดิสวยเลยแล้วขากล่อง300ผมเล่น300รวดแต่ผมไม่รู้จะเล่นราคาไหนครับพี่นะครับ แล้วก็ได้นี่มาเนี่ยโอ้โหค่าเผื่อยังติดอยู่เลยพี่ดูดิค่าเผื่อค่าเขียวเนี่ย นะครับค่าเผื่อค่าเขียวยังติดอยู่เลยพี่ นะครับเล่นเลยนะครับ ไม่มีแบ่งแยกแล้วกันนะครับ แบ่งเลยในพี่ดาเอาแบ่งให้เลยเนี่ยเอาไป300กันพี่เตารีดนะพี่ดา05นะครับพี่เตารีด05นะครับ เนื้อแดงนะครับ เนื้อแดงโซนนิยมนะครับค่าเผื่อร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้รอยตะไบแห้งๆเอาไป300นะครับเตารีด05นะครับบัวนี่เป็นเล็บเลยเนี่ยดูบัวเนี่ยเป็นเล็บเลยเนี่ยนะครับรอยช่อเดิมด้วยอ้าวจัดไปดิพี่นะครับราคานี้นะ300นะครับ ผมใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ ได้มาไม่เคยขัดนี่องค์นี้เขาเรียกว่ายอดขุนพลกรุศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับ เชื่อไหมไม่เชื่อเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ มีลงในหนังสือนะครับ ไม่ได้มั่วนะพี่นะครับนี่ยอดขุนพลนะครับ กรุศรีเทพนะบางท่านเผื่ออาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู นะครับบางท่านเผื่ออาจจะไม่รู้นะครับยอดขุนพลกู่สีเทพอันนี้นะพี่นะผมเชื่อว่าน่าจะพิมพ์มาตรฐานนะครับพิมพ์แบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์มาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเอาแบบว่าง่ายๆเลยอ่ะเนี่ยดูเนี่ยดูพิมพ์เขาเนี่ยนะยอดขุนพลกู่สีเทพนะครับสีเทพเพชรบูรณ์ครับพี่ นะครับอาจจะเป็นพิมพ์ยอดขุนพลเขานะครับในระบบมีเลยเนี่ยยอดขุนพลกู่สีเทพเนี่ย พิมพ์เดียวกันพี่นะครับกู่สีเทพนะครับคือเขามีในระบบนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะพี่เข้าไปอ่านในรายละเอียดด้านในนี้ได้เลยนะยอดขุนพลกู่สีเทพนะพิมพ์เข้าไปดูได้เนี่ยกู่สีเทพเนี่ย ดูดิดูพิมพ์เนี่ยนะครับกู่สีเทพแล้วก็จะมีเนี่ยอีกหลายเนี่ยนะครับนะเนี่ยนะครับยอดในหนังสือเลยนะครับกู่สีเทพนะครับเพชรบูรณ์ครับพี่เอาไป300นะครับไหนๆผมก็ได้มาในช่วงรอบเย็นแล้วพี่นะครับรอบชุดเหมามาพี่นะครับแบ่งให้เลย นะครับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ยอดขุนพลพระหน้าตาติดด้วยนะติดสวยด้วยพี่นะครับติดสวยด้วยพี่นะครับเอาไป300แล้วกันแห้งๆเลยนะครับเดิมๆพี่แล้วก็ได้หลวงปู่ทิมนะครับนี่หลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกเสียนโตนะครับเนื้อผงพายกุมารครับพี่นะครับเนื้อเสียนโตนะและเม็ดขาวๆนี่น่าจะเป็นเม็ดผงพายพี่ เนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ย เห็นไหมเม็ดขาวๆนี่ปราปรายทั่วทั้งองค์พระเลยพี่นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเม็ดผงพายกุมารนะครับดูดิ นะครับโอ้โหพี่เฮ้ยนะครับเนื้อแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบเนาะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับสุดยอดเลยล่ะนะครับถ้าเนื้อแบบนี้แล้วก็นะครับเนื้อผงพายกุมารนี่พี่หลวงปู่ทิมนะเอา300นะครับพิมพ์เสียนโตนะครับพิมพ์เสียนโตโอ้ตรงนี้ต่อเนื่องดิพี่นะครับไข่ผ่าซีกนะครับตาเบ้นงามๆดูดิสามเหลี่ยมแฉกๆแบบเนี้ยพี่เห็นไหมเนี่ยเป็นแฉกเลยเนี่ยนะครับเป็นแฉกเลยพี่คมชัดลึก สวยพี่นะครับนี่ไข่ผ่าซีกเนี่ยบ้านๆครับพี่นะครับเพิ่งได้มาพี่นะครับไม่มีกัดนะครับจัดให้เลยนะเอา300นะครับขุนแผนไข่ผ่าซีกเผื่อท่านใดอยากได้ไว้ใช้บูชาพี่นะครับทางเราแบ่งให้นะเอา300นะครับแล้วก็ได้เหรียญปู่โต๊ะ อันนี้แบบว่าเปียกทองเลยพี่ดูดินะครับแล้วคมกิ๊บเลยเนี่ย ดูหน้าดูตาดูเส้นคอเนี่ยนะครับดูหน้าดูตาดูเส้นคอที่พี่เพิ่งได้มานะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลังพัดครับพี่นะครับด้านหลังเส้นขนแมวนะวิ่งวิ่งหน่อยเส้นขนแมวแบบวิ่งวิ่งหน่อยครับพี่ นะครับเป็นเหรียญทองแห้งๆนะพี่ดูทองเนี่ยแห้งแก๊กเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะครับพี่ปี18นะครับทองแห้งๆตัวตัดเดิมๆนะครับทองแห้งๆครับพี่ตัวตัดเดิมๆเจาะปิ้นธรรมชาติ เอาไป300นะครับ ราคานี้นะครับสุดคุ้มแน่นอน300 บาทนะครับแล้วก็ไปได้จอบอันนี้น่าจะเป็นทางโซนไหนอ่ะนะครับเป็นจอบครับพี่เดี๋ยวดูด้านหลังดินี่ไงออกวัดสะพานหินครับพี่นะสะพานหินปี25นะครับนี่ครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับวงเล็บบางคานวัดสะพานหินนะพี่นะวัดตะพานหินนะครับปี25นะครับ เอาได้มาเดิมๆเลยเนี่ยนะครับได้มาเดิมเอา300เผื่อท่านได้เก็บไงนะครับเผื่อท่านได้เก็บครับพี่ปี25นะเอาไป300นะครับบ้านๆเดิมๆนะครับแล้วก็เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงปู่เผือกครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่พี่วัดกิ่งแก้วนะ นะครับพี่จ๋าวัดกิ่งแก้วครับพี่คมกริบนะครับคมกริบคราบฝุ่นคราบหิ้งยังอยู่เลยพี่เอา300นะครับ300 บาทนะครับฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ยนะครับพระเยอะอยู่นะอันนี้จะเป็นเข่าลอยนะครับไม่ใช่เข่าจมนะพี่ดูตรงเข่าท่านเห็นไหมนะครับองค์นี้เป็นชินราชครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนใจหอมนะพี่นะชินราชนะเข่าลอยเห็นไหมหัวเข่าเห็นไหมเป็นตุ่มยื่นออกมานะครับเข่าลอยนะครับองค์นี้ก็นะครับดูแล้วความงดงามของเขาพี่นะพระบ้านๆนะครับคมๆนะครับไม่มีเบลอเอาไป300นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ชินราชนะครับตามด้วยงบน้ำอ้อยองค์ใหญ่ๆนะครับตามด้วยงบน้ำอ้อยอันนี้องค์ใหญ่เลยนะครับพี่จ๋าใหญ่ๆเลยพี่ดูเนี่ย นะครับใหญ่ๆเดิมๆนะครับแบบผิวพรรณธรรมชาติอ่ะ นะครับงบน้ำอ้อยพิมพ์ใหญ่ นะครับสวยนะครับสวยยิ่งนะครับนะคือมองแล้วอ่ะส่องแล้วมีความเข้มขลังครับพี่นะมันเป็นสไตล์แบบพระบ้านๆนะครับมันก็จะมีความคลาสสิกในองค์พระนะครับมีความคลาสสิกมีร่องรอยลายนิ้วมือนะครับมีความคลาสสิกมีร่องรอยลายนิ้วมือนะครับในการกดพิมพ์นะครับร้านนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเอาอะไรไปแปะไว้หรือเปล่านะครับแปะไว้กับกรอบหรือแปะไว้ฝาผนังหรือเปล่าเห็นไหมเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคล้ายๆกาวสองหน้าเห็นไหมเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับธรรมชาติบ้านๆพี่เขาชอบทำอะไรแปลกๆนะเอาไป300เอานะครับใครอยากได้ค้นคว้านะครับหาที่หาทางกันนะครับกูนั้นกูนี้ก็นับต่อยอดกันได้ องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นขุนแผนชมตลาดนะครับผมดูเป็นหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับเนื้อผงขาวนะครับเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับขุนแผนชมตลาดนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสีตาราม นะครับขุนแผนชมตลาดครับพี่นะครับเนื้อออกโซนขาวแล้วมีเหมือนจะเป็นรอยจานเนี่ยตรงเนี้ยนะเหมือนจะเป็นรอยจานพี่อาจจะแบบว่าเลือนลางหายไปบ้างนะครับเนี่ยเหมือนจะเป็นรอยจานไหมรอยขีดๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ยมองงี้ยังมองคล้ายๆเลยไหมเนี่ย ครับเราไม่ได้คิดไปเองนะครับมันเป็นคราบจริงๆนะเอา300นี่หิ่งๆครับพี่เดิมๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยพี่ไม่มีหลวงพ่ออื่นหรอกนะครับแล้วก็ขุดสระนี้ได้เก่านะครับได้เก่าและได้ธรรมชาติเลยพี่นะขุดสระดูความเก่าเนี่ยขุดสระเล็กเนี่ยนะครับได้มาคู่ก็เหรียญเลยพี่นะครับมาคู่ก็เหรียญเขาเลยนะครับขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับองค์ที่เป็นพิมพ์ขุดสระนะ นี่เก่าจริงนะครับเก่าจริงเอา300ขุดสระนะครับขุดสระแล้วก็องค์เล็กนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหลังตาแผ่นดินครับพี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับนี่ดูนี่คะแนนหลังตาแผ่นดิน เป็นไงดูความเก่านะครับคะแนนหลังตาแผ่นดินนะ300 บาทนะครับคะแนนหลังตาแผ่นดินแล้วก็จอบ สำหรับจอบองค์นี้ผมชื่นชอบนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่นี่คือห้วยเขนแบบหิ่งๆนี่ครับพี่จอบห้วยเขนนะครับรอยเจาะเนี่ย อาจจะมีแขวนมีใช้มาบ้างนะครับจอบห้วยเขนเนี่ยดูเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าหิ่งๆอ่ะเป็นแบบนี้ครับพี่นะครับนี่คือจอบหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะ300 บาทนะครับจอบห้วยเขนผิวแบบเขาเรียกผิวธรรมชาติหิ่งๆเลยนะครับเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นพ่อโหน่งหรือเปล่านะครับองค์นี้พี่นะเป็นหลวงพ่อโหน่งด้วยพี่นะครับเป็นพายคู่อ่ะนะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะพี่นะครับเราเป็นพระที่ชัดเจนครับพี่ไม่ใช่พระเก๊นะครับอันนี้พระชัดเจนนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าใช่หลวงพ่อโหน่งหรือเปล่าพี่นะครับครับคล้ายครับคามากเลยนะครับสำหรับขุนแผนองค์นี้นะ เนี่ยเป็นพิมพ์พายคู่ครับพี่ นะครับพี่ๆจ๋าเป็นพิมพ์พายคู่ครับพี่นะครับครับคล้ายครับคาเหมือนจะเป็นของหลวงพ่อโหน่งครับพี่นะผมเอา300นะครับพี่ๆจ๋า300 บาทนะครับ300แล้วก็ขุนแผนเคลือบครับพี่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลดูความเก่าแล้วกัน อันนี้ขากรอบนะครับอันนี้ขากรอบครับพี่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ สวยนะครับสวยและธรรมชาติครับพี่นะครับองค์นี้นะดูเนื้อเด้ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับ ดูธรรมชาติ เห็นไหมวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ สวย นะครับสวยงามเลยล่ะดูดิ นี่คราบเดิมๆพี่นะครับด้านหลังนี่ร่องรอยลายนิ้วมือเห็นไหม ได้นะครับแห้งๆหิ่งๆนะครับแห้งๆหิ่งๆครับพี่นะครับเดิมๆแบบธรรมชาตินี่ นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลเอา300นะขุนแผนเคลือบนะครับฝุ่นยังติดอยู่ด้านในเลยนะครับพี่ๆฝุ่นยังติดอยู่ด้านในเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยจอบนะครับส่วนมากหลวงพ่อเงินวันนี้เราจะได้มาส่วนมากจะเป็นรูปอย่างเงี้ยเนี่ยรูปแบบจอบอย่างเงี้ยพี่เนี่ยดูดิคมกิ๊บเลยเนี่ยดูผิวพรรณดูธรรมชาติเนี่ย นะครับดูผิวพรรณดูธรรมชาติก็พี่จอบ15นะครับพี่จ๋าจอบ15นี่หิ่งหิ่ง นะจอบ15เอา300บาทนะครับจอบ15แล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โหถุงซิปเยอะมากนะครับ ดูด้านในนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรปู่สุขครับพี่นะครับเนื้อชินตะกั่วหนุมานแบกแท่นในดูไขเนี่ย นะครับดูไขดูความลึกดูธรรมชาตินะครับ นี่คือ หลวงปู่สุขนะพี่นะปากคลองมะขามเท่าออกวัดคลองขอมมาพี่นะครับหนุมานแบกแท่นจัดไปดิพี่รอยจานยังอยู่นะ300นะครับ300 บาทนะครับวัดเกตนะครับโอ้โหเนื้อหนึบๆแบบนี้พี่นะกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ชั้นครับพี่นะครับพี่จ๋า7ชั้นคราบเก่าๆเดิมๆสำหรับวัดเกตนะที่เราได้มานะนี่คือพี่นะร้านชุดใหม่ๆนะพี่นะแกะกล่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้นะพี่ๆท่านใดอยากได้องค์ไหนนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับวัดเกตองค์นี้เนื้อหนึบนุ่มดูง่ายนะครับดูง่ายแล้วได้เดิมด้วยเอา300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญอันนี้คือเหรียญหลวงพ่ออะไรครับพี่นะครับหลวงปู่ถม นะครับพี่จ๋าหลวงปู่ถมน่าจะเป็นสายไหนสายกรุงเทพไหมคุ้นๆน่ะนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยบางกอกน้อยเนี่ยกรุงเทพเนี่ยนะครับหลวงปู่ถมเมื่อปี18นะ นะครับพี่จ๋า วัดโพเลียงนะครับหลวงปู่ถมปี18นะครับอันนี้อยู่ในเขาจะอยู่ในกรอบสแตนเลสเลยเนาะเก่าจริงนะครับแล้วทองแดงรมดำนี่พระดูง่ายมากเอา300นะครับหลวงปู่ถมนะเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกศบัวตูมอะพี่นะครับพี่จ๋าดูดิสมเด็จเกศบัวตูมไม่ได้ตัดปีกเหมือนจะมีขอบอะเหมือนจะมีขอบอะพี่แต่พระเก่าเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยโอ้โหไม่งงๆนะพี่เราพระบ้านๆมันก็จะเป็นอะไรที่แบบแปลกๆให้เราได้แบบศึกษาและสะสมพี่ดูดิเกศบัวตูมนะ นะครับเป็นเกศบัวตูมอะพี่นะครับแต่มีขอบเอาละพี่นะครับมีขอบนะครับพี่ดูคราบด้านหลังเนี่ยนะครับองค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับเป็นคราบร่องรอยการลงกูแบบชัดเจนอะนะครับเราคราบร่องรอยการลงกูนี่พี่นะครับองค์นี้น่าจะอยู่ในกรอบมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยยางส้มยังติดอยู่เลย เอา300นะครับเกศบัวตูมครับพี่นะครับเกศบัวตูมแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะองค์นี้บางคานเลยพี่นิยมเนี่ยดูเนี่ยนะครับนะดูพิมพ์พระดูเนื้อพระเห็นไหมเนี่ยดูความชัดเจนเนี่ยเห็นไหมดูสาดูคาบดูพิมพ์พระดูเนื้อพระนะครับโอ้โหนี่เนื้อสวยจริงพี่จีวรพาดผิวเลยนะครับจีวรพาดผิวเลยพี่นะครับนี่คือนะครับพิมพ์นิยมครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินบางคานโอ้โหพี่แม่ช่อเก่าไหมล่ะดูดิไม่มีรอยแบบว่าก็ได้รอยใหม่เลยอันนี้เก่าจริง300 บาทนะครับเก่าจริงครับพี่นะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับยกออกเลยนะครับนี่คือบางขุนพรหมครับพี่นะครับกรุโอ้โหพี่นี่ดูนี่ คราบกรุแบบแน่นๆนะครับสำหรับบางขุนพรหมนะองค์นี้น่าจะเป็นเส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายครับพี่นะครับคราบกรุแน่นมากนะครับองค์นี้แบบว่าหนีไม่ออกอ่ะนะครับดูดิคราบกรุแบบเดิมๆเห็นไหมพี่เห็นไหมคราบกรุแบบเดิมๆสำหรับองค์นี้นะครับเป็นบางขุนพรหมครับพี่นะครับพิมพ์เส้นด้ายรายการสุดท้ายของเราเขย่าใจไปพี่เอาไปอีก300 บาทนะครับคราบกรุแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ300 บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ